ขอสวัสดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถัดมาอีกเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับบอสเปลี่ยนครับผมมีเจ้าเอนเต้นะครับขึ้นมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีโฮโอมีลูเกียเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามีรอบนี้ครับ มีอันโนขึ้นมาด้วยครับนะเป็นอันโนตัวอะไรวะ <laughs> อันโนนะครับอ่ะตัวนี้แหละครับตัวอะไรเพื่อนๆรู้จักก็ไปหาจับกันได้นะครับผมแน่นอนครับวันนี้ครับบัตรตีบอสนี่นะครับรับรองว่าเปลืองแน่นอนครับ ส่วนตัวของผมนะครับมีบัตรเขียวอยู่ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวจะไปหาไล่ตีบอสนะครับที่อยู่ใต้ยิมดีกว่านะครับรีโมทเลดพาร์ทเนี่ยหมดไปแล้วนะครับผมก็ใครหาเอนเต้อยู่นะครับมาเลยนะ เอนเต้นะครับไรโคนะครับแล้วก็ซุนครุยนะครับผม มีขึ้นเป็นบอสด้วยนะครับที่อยู่ตามทางเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะหาเจอขนาดไหนครับ ก็ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ใน nearby ครับก็ยังคงมีตัวเดิมๆครับ อยู่นะครับผมเดี๋ยวดูว่า สิบโมงเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะแวะมาเล่าให้ฟังนะครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ รอบนี้เป็นซุนคุยแล้วนะครับณเวลา เก้านาฬิกานะครับห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก่อนหน้านี้คลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ เก้านาฬิกายังไม่ครึ่งนะ น่าจะเปลี่ยนทุกๆ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับบอสชั่วโมงนี้ครับผมมาดูกันดีๆครับเดี๋ยวสี่อ่าสิบโมงนะครับสี่โมงเช้าเนี่ยจะมีตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆ แล้วก็ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ